มาตรฐานการบัญชี ฉบับที่ 19 เรื่องผลประโยชน์ของพนักงาน มีวัตถุประสงค์เพื่อการกำหนดวิธีการบัญชี และการเปิดเผยข้อมูล มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้กำหนดให้กิจการต้องรับรู้ 1 นะคะหนี้สินค่ะ เมื่อพนักงานได้ให้บริการ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ของพนักงานที่บริษัทจะจ่ายในอนาคตค่ะ 2 นะคะ ค่าใช้จ่ายค่ะ เมื่อกิจการได้รับผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ ที่เกิดจากการให้บริการของพนักงาน เป็นการแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์พนักงานค่ะ ผลประโยชน์ของพนักงานนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ประเภทค่ะ 1 ค่ะ ผลประโยชน์ระยะสั้นของพนักงานค่ะ 2. ผลประโยชน์หลังออกจากงาน 3. ผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงาน 4. ผลประโยชน์เมื่อเลิกจ้าง 1. ผลประโยชน์ระยะสั้นของพนักงาน เช่น ค่าจ้าง เงินเดือน ผลประโยชน์ที่ไม่ได้เป็นตัวเงินที่จ่ายให้แก่พนักงานปัจจุบัน เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าที่พัก ค่ายานพาหนะ การรับรู้รายการและการวัดมูลค่า รับรู้เป็นหนี้สิน หลังหักจำนวนเงินที่จ่ายแล้ว หากจำนวนที่จ่ายแล้วสูงกว่าจำนวนเงินที่ไม่คิดลดของผลประโยชน์กิจการ ต้องรับรู้ส่วนเกินนั้นเป็นสินทรัพย์ รับรู้เป็นค่าใช้จ่าย เว้นแต่มาตรฐานการบัญชีฉบับอื่นจะกำหนดหรืออนุญาตให้รวมผลประโยชน์เป็นราคาทุนของสินทรัพย์ได้ค่ะสำหรับการเปิดเผยข้อมูลนะคะมาตรฐานการบัญชีฉบับนี้ไม่ได้กำหนดให้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลประโยชน์ระยะสั้นของพนักงานโดยเฉพาะค่ะ 2. ผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงานนะคะ เช่น ผลประโยชน์ที่จ่ายจากการทำงานเป็นระยะเวลานานค่ะ 2. ผลประโยชน์ที่จ่ายสำหรับการหยุดทำงานค่ะ และผลประโยชน์จากการทำงานครบ 50 ปีค่ะ ค่ะ การรับรู้รายการและการวัดมูลค่านะคะ ตัวที่ 1 ค่ะ รับรู้เป็นหนี้สินนะคะ ต้องเป็นยอดรวมสุทธิของจำนวนต่อไปนี้นะคะ 1 ค่ะ มูลค่าปัจจุบันของภาระผูกพันของผลประโยชน์ณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงานค่ะ 2 นะคะ หักด้วยมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์โครงการค่ะ ณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงานค่ะ ถ้ามีค่ะ 2 นะคะ รับรู้เป็นค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงานนะคะ เว้นแต่มีมาตรฐานการบัญชีฉบับอื่นๆกำหนดหรืออนุญาตให้รวมเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ค่ะ การเปิดเผยข้อมูลนะคะ มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้นะคะ ไม่ได้กำหนดให้กิจการเปิดเผยข้อมูลผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงานอย่างเจาะจงค่ะ ผลประโยชน์เมื่อเลิกจ้างนะคะ แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับผลประโยชน์เมื่อเลิกจ้างค่ะ แยกออกจากประโยชน์อื่นของพนักงานนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดภาระผูกพันขึ้นนั้น คือการเลิกจ้างมากกว่าเกี่ยวกับบริการที่พนักงานให้ค่ะ การรับรู้รายการนะคะ กิจการต้องรับรู้ผลประโยชน์เมื่อเลิกจ้างเป็นหนี้สินและค่าใช้จ่าย ต่อเมื่อกิจการแสดงให้เห็นว่าผูกพันตามข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1นะคะ ยกเลิกการจ้างพนักงานหรือกลุ่มของพนักงานก่อนวัยเกษียณตามปกติค่ะ 2 นะคะ ให้ผลประโยชน์เมื่อเลิกจ้าง ซึ่งเป็นผลมาจากการให้ข้อเสนอเพื่อสนับสนุนให้มีการออกจากงานโดยสมัครใจค่ะ การเปิดเผยข้อมูลนะคะ มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 1 เรื่องการนำเสนองบการเงินค่ะกำหนดให้กิจการต้องเปิดเผยลักษณะและจำนวนของค่าใช้จ่ายหากมีสาระสำคัญค่ะ ผลประโยชน์จากการเลิกจ้างอาจทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจะต้องเปิดเผยเพื่อปฏิบัติตามข้อกำหนดดังกล่าว กิจการต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลประโยชน์เมื่อเลิกจ้างของผู้บริหารสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 24 ค่ะ เรื่องการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันค่ะ ผลประโยชน์หลังออกจากงานนะคะ เช่นค่ะบำนาญและผลประโยชน์อื่นหลังออกจากงานก็อย่างเช่นการประกันชีวิตและการรักษาพยาบาลหลังออกจากงานนะคะ การรับรู้รายการนะคะ 1 ค่ะ รับรู้เป็นหนี้สินนะคะ หลังหักเงินสมทบที่จ่ายแล้วค่ะ 2 ค่ะ รับรู้เป็นค่าใช้จ่ายค่ะ เว้นแต่มาตรฐานการบัญชีฉบับอื่นค่ะจะกำหนดหรืออนุญาตให้รวมเงินสมทบค่ะ การเปิดเผยข้อมูลนะคะ มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 24 ค่ะ เรื่องการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลหรือกิจการค่ะ ที่เกี่ยวกันค่ะกำหนดให้กิจการต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเงินสมทบ ตามโครงการสมทบเงินสำหรับผู้บริหารสำคัญค่ะ
ยกตัวอย่างบริษัทเอมิชั่นจำกัด ข้อมูลทั่วไป บริษัทเอมิชั่นจำกัด ประกอบธุรกิจให้บริการจัดงานแสดงสินค้าโทรศัพท์มือถือ ไอที และสินค้าเทคโนโลยีต่างๆ งบแสดงฐานะการเงิน ในส่วนของหมวดสินทรัพย์ สินทรัพย์หมุนเวียนยอดรวมปี 2560 เท่ากับ 84,694,243 บาท สินทรัพย์หมุนเวียนยอดรวมปี 2560 เท่ากับ 53,499,529 บาท รวมสินทรัพย์ทั้งหมดเท่ากับ 138,193,772 บาท ในส่วนของหมวดหนี้สิน หนี้สินหมุนเวียนยอดรวมปี 2560 เท่ากับ 44,074,097 บาท หนี้สินไม่หมุนเวียนยอดรวมปี 2560 เท่ากับ 28,417,975 บาท รวมหนี้สินทั้งหมดเท่ากับ 72,492,072 บาท ในส่วนของหมวดผู้ถือหุ้น รวมผู้ถือหุ้นทั้งหมด 65,701,700 บาท รวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นเท่ากับ 138,193,772 บาท ในส่วนของผลประโยชน์ของพนักงาน ผลประโยชน์ระยะสั้นของพนักงาน โดยบริษัทรับรู้เงินเดือนค่าจ้าง โบนัส และเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดรายการ ผลประโยชน์หลังออกจากงานของพนักงานนะครับ มีโครงการผลประโยชน์หลังออกจากงาน บริษัทมีภาระสำหรับเงินชดเชยที่ต้องจ่ายให้แก่บริษัทพนักงานเมื่อออกจากงานตามกฎหมายแรงงาน ซึ่งบริษัทถือว่าเงินชดเชยดังกล่าวเป็นโครงการผลประโยชน์หลังออกจากงานสำหรับพนักงานนะครับ การรับรู้รายได้ การรับรู้รายได้ของบริษัทมี คือ 1. รายได้จากการให้บริการจัดงานรับรู้เมื่อให้บริการเสร็จโดยวิธีเส้นตรงตามระยะเวลาการให้บริการ รายได้จากการให้บริการงานโฆษณาเอเจนซี่และบริการอื่นๆ รายได้จากการขายสินค้ารับรู้เมื่อโอนความเสี่ยงและผลตอบแทนที่เป็นสาระสำคัญ รายได้จากการขายแสดงมูลค่าตามราคาในใบกำกับสินค้าโดยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม รายได้จากการเป็นตัวแทนการทางตลาดรับรู้รายได้จากอัตราที่ตกลงกันไว้ ดอกเบี้ยรับรู้ตามเกณฑ์สัดส่วนของเวลาโดยคำนึงถึงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงของสินทรัพย์ และหัวข้อรายได้และค่าใช้จ่ายระหว่าง บริษัทบุคคลและบริษัทที่เกี่ยวข้องกัน ยอดรวมทั้งหมดปี 2560 เท่ากับ 21,251,471 บาท